ก็สวัสดีครับแฟนมวยครับ วันนี้เราก็มาฟังวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกจ้าวมวยไทยครับ ประจำวันเสาร์ที่ 17 กรกฎาคม 2564 ครับ ช่อง 3 ถ่ายทอดสดครับ เวลา 12.15 น.นะครับ ไว้ด้วยครับไทเกอร์ 24 ครับ เว็บมวยที่น่าเชื่อถือครับ @TIG24 มีครบทุกการเดิมพันนะครับ วันนี้นะครับมาฟังทัศนวิจารณ์คู่แรกครับสำหรับศึกจ้าวมวยไทยครับคู่แรกก็เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 9 ครับรอบน็อกเอาท์นะครับฝ่ายแดงก็จะเป็นเจ้าเพชรแสนแสบ PK แสนชัยมวยไทยยิมครับหรือเจ้าปืนใหญ่พอหลักบุญครับวันนี้จะเจอกับหยกเพชรเดชเพชรสีทองยิมนะครับแหมก็ถือว่าคู่นี้นี่ก็ ถือว่าน่าดูครับน่าดูน่าชมครับเป็นมวยรอบน็อกเอาท์นะครับ วันนี้นี่ทั้งคู่นี่จะชกกันในพิกัด 118 ปอนด์ครับ เจ้าเพชรแสนแสบนี่ก็ถือว่ามาซ้อมอยู่ค่ายใหญ่ครับค่าย PK ครับ มาดูฟอร์มหลังนะครับ 3 ฟอร์มหลังนี่ก็มีชนะน็อก ซีอุยชอเพชรเมืองคอนครับแล้วก็มาแพ้น็อกให้กับสายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์ครับล่าสุดนี่ก็ชนะน็อกแทนคุณสิทธิ์ใหญ่ไก่เรนูครับล่าสุดจริงๆนี่ก็แพ้คะแนนให้กับสิงห์ดำโรงเรียนกีฬาโคราชครับเรียกว่าวันนั้นนี่พลิกโดนหมัดปลายยก 5 ครับก็ถือว่าพลิกล็อกนะครับสำเพ็งไม่ครับวันนี้เจอกับ หยกเพชรเดชเพชรสีทองนะครับก็ถือว่า เป็นมวยดาวรุ่งครับมวยขวาจัดจ้านฉลาดเหลี่ยมเชิงดีครับมีศอกสลับนะครับการผ่านมวยนี่ก็ถือว่าดีกว่าเจ้าเพชรแสนแสบอีกซะด้วยครับก็ฟอร์มหลังนี่ก็มีชนะน็อกสิริชัยมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับแล้วก็มาแพ้น็อกให้กับสมิลาเล็กศูนย์กีฬาท่าเสาครับล่าสุดนี่ก็ชนะ TKO เสือดำสมศักดิ์ก่อสร้างครับคู่นี้นี่ผมมองนะครับผมยังชอบไปที่เจ้าหยกเพชร เดชเพชรสีทองครับกระดูกชั่วโมงบินนี่ดูจะเหนือกว่าเจ้าเพชรแสนแสบครับเจ้าเพชรแสนแสบนี่ก็ น่าจะ ไฟนี้นี่ก็ถือว่ามีเสียแขกครับมาซ้อมอยู่ค่าย PK ใช้สีเสื้อ PK นี่หน้าเสือนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับแต่ผมยังชอบไปที่ลูกเก๋าครับลูกเก๋าและประสบการณ์การผ่านมวยครับเจ้าหยกเพชรนี่วันนี้นี่ อาจจะดูดีกว่าครับผมมองว่าเจ้าหยกเพชรนะครับน่าจะ ชนะไปได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับเว็บมวยที่น่าเชื่อถือนะครับ @TIG24 ครับมีครบทุกการเดิมพันนะครับมาชมมวยคู่ 2 ครับก็เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นมินิมัมเวทนะครับ100 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับก็ เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเจ้าดวน 99 หรือ สจ.โต้งปราจีนนะครับก็ถือว่าวันนี้นี่ก็เจอกับคู่ปรับเก่าครับก็เจอกับเจ้าเพชรต่วนเป๋ช5พยัคฆ์ครับก็ถือว่าคู่นี้เจอกันมาแล้วครั้งนั้นนี่ก็ถือว่า ต่อยกันได้สุดมันครับเป็นการชิงแชมป์วันนั้นนี่เจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่ครับก็วันนั้นนี่ กับวันนี้จะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับมาเจ้าด่วน 99 ในไฟนี้นี่ก็ถือว่า เป็น เรียกว่าดาวดังจอตู้คนใหม่ครับซึ่งแฟนมวยนี่ให้การยอมรับเลยครับแกเดินเตะขาต่อยหมัดนี่หนักแรงครับมีลูกบู๊ดุดัน ล็อกเหนียวครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยครับแหม ก็ฟอร์มหลังๆนะครับก็ คู่นี้นี่เจอกันมาหลายครั้งแล้วนะครับแกก็ เจ้าด่วน 99 นี่ก็เคยแพ้น็อกเจ้าเพชรด่วนเป๊ด้วยนะครับเพชรด่วนเป๊ก็ต้องรอดูครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงมาดูฟอร์มหลังนะครับเอาสัก3ฟอร์มหลังก็แล้วกันครับสำหรับ เจ้าด่วน 99 นะครับก็มีชนะน็อกมังกรเพชรปอ มวลชัยนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเพชรต่วนเป๋ช5พยัคฆ์ครับแหมก็ถือว่า วันนั้นนี่ก็ถือว่าชกกันได้มันครับ ได้หมัดสุดยก3ครับวันนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับและล่าสุดนี่ก็ชนะคะแนนหลานย่าโมววัฒนะนะครับก็ถือว่าวันนั้นนี่ก็ชกได้สนุกดุเดือดมากๆครับ วันนี้นะครับมาเจอกับเจ้าเพชรต่วนเป๋ช5พยัคฆ์ครับเจ้าเพชรต่วนเป๋ไฟนี้นี่เรียกเลยว่าเสียชัยช5พยัคฆ์มาคุมเองเลยครับก็ถือว่าไฟนี้ตั้งหน้าตั้งตานะครับตั้งใจนะครับจะมาแก้มือให้ได้ครับแหมฟอร์มหลังๆนี่แกก็ ถือว่า ดีอยู่นะครับเพิ่งจะมาสะดุดแพ้เจ้าด่วน 99ครับก่อนหน้านั้นนี่ก็มีชนะมังกรเพชรปอประมวลชัยนะครับแล้วก็ชนะคะแนนโรเบิร์ตปออ่าวทะเลบางสะเลนะครับแล้วก็ชนะหลานย่าโมววัฒนะนะครับส่วนล่าสุดนี่ก็แพ้เจ้าด่วน 99แล้วครับวันนี้นี่ คู่นี้นี่ผมยังชอบไปที่เจ้าด่วน 99 นะครับก็ถือว่าเอาใจไปก่อนครับใจมันมีเกินร้อยครับเชื่อว่าหัวจิตหัวใจนี่ มาเกินร้อยแน่นอนครับตัวเล็กกว่าไม่ใช่ปัญหาครับ หัวจิตหัวใจนี่ไม่มีเป็นสองรองใครครับอาศัยหมัดครับงานนี้ลุ้นหมัดครับผมยังชอบไปที่เจ้าด่วน 99 นะครับ เล่นด่วน 99 ไปเลยครับผมมั่นใจนะครับว่าถึงจะตัวเล็กกว่านี่รูปเกมนี้น่าจะออกมาเหมือนเดิมแน่นอนครับ มีอาจจะมีนับมีน็อกให้เห็นก็ได้ครับคู่นี้ผมก็ชอบไปที่เจ้าด่วน 99 ครับอาศัยหัวจิตหัวใจครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยครับเว็บมวยที่น่าเชื่อถือนะครับ Tiger 24ครับ @TIG24 ครับมีครบทุกการเดิมพันนะครับฝากไว้ด้วยมาถึงมวยคู่ที่3นะครับคู่เอกประจำรายการครับเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่3ครับพิกัด138ปอนด์ครับเพชรสมหวังอประเสริฐครับก็จะเจอกับเจ้าชัยชาญสิทธิ์แก้วประพลครับหรือเจ้าน้องพีพยัคฆ์คำพันธ์นะครับก็คู่นี้นี่ก็ถือว่าเป็นมวยรอบนะครับก็ ทั้งคู่นี่ก็จะชกกันในพิกัด 138 ปอนด์ครับก็ ยังไม่ชนะใครทั้งคู่ครับมาดูฟอร์มหลังของเจ้าเพชรสมหวังอประเสริฐครับ ก็มีชนะมานะชัยโอบางนาครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเพียงพอววังพรมครับล่าสุดนี่ก็ประเดิมนะครับก็แพ้คะแนนให้กับนนทชัยจิตเมืองนนท์ครับสำหรับ เจ้าเพชรสมหวังครับส่วนเจ้าชัยชาญนะครับเป็นมวยเก๋าครับเรียกว่าเก๋าครับ เตะต่อยซ้ายหนักแรงครับฉลาดไหวพริบหลักเหลี่ยมดีแต่ช่วงหลังนี้ดูจะ ตุ้ยนุ้ยไปหน่อยครับแหมกล้ามท้องกล้ามอะไรนี่ก็หาไม่ค่อยเจอแล้วครับเนื่องจากหยุดไปนานกลับมาภาคนี้นี่ รอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ ก็มีฟอร์มหลังนี่ก็มี ชนะนอกแสงอันดาราชานนท์ครับแล้วก็แพ้นอกยอดปิติเพชรรุ่งเรืองครับล่าสุดนี่ก็แพ้คะแนนชาติมังกรช5พยัคฆ์ครับคู่นี้นี่ต้นๆนี่ชัยชาญนี่ไปก่อนแน่นอนครับเรียกได้ว่าแต่ เจ้าเพชรสมหวังนี่ก็เป็นมวยประเภท มวยเข่าวงในนะครับปั้มตีบูดุดันครับตียัน5ยกครับตียันเช้าก็ยังได้ครับคู่นี้ต้องลุ้นไปปลายหน่อยครับผมชอบนี่ผมยัง ก็เทใจไปที่เจ้าเพชรสมหวังอประเสริฐนะครับก็ถือว่า สภาพร่างกายน่าจะดีกว่านะครับผมยังชอบไปที่เจ้าเพชรสมหวังนะครับ ต้นๆนี่อาจจะ โดนเจ้าชัยชาญนี่ ก็ถือว่าน่าจะชัยชาญนี่น่าจะผิวไหวกว่าครับแต่ปลายๆครับอาศัยว่าปลายๆครับคู่นี้ผมชอบไปที่เพชรสมหวังนะครับ
ครับฝากไว้ด้วยครับเว็บที่น่าเชื่อถือครับ @TIG24 ครับมีครบทุกการเดิมพันครับไทเกอร์24ครับฝากไว้ด้วยครับ
ก็มาชมคู่อีกหนึ่งคู่ครับคู่ที่4ครับถึงถือว่าเป็นคู่ไฮไลท์ของรายการครับพิกัด112ปอนด์ครับ เหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับหรือเจ้าเหนือธรณีลูกวิทยาครับก็จะเจอกับบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชรชัยครับหรือบรรลือฤทธิ์ The Best อุดรครับก็ถือว่าเป็นมวยที่ น่าดูน่าชมมากครับ เรียกว่าเป็นมวยประเภทเตะต่อยหนักรุนแรงทั้งคู่ครับฝีมือจัดจ้านครับ เหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับก็ถือว่าซอเอนำทีมมาเองครับเรียกได้ว่าเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ศึกจ้าวมวยไทยนี่เป็น บ้านนะครับเป็นบ้านที่บอกว่าจิตเมืองนนท์นี่สีเสื้อหน้าเสือแรงครับแต่ตอนนี้นี่มาชกอยู่ที่เวทีมวยฝนจางชลบุรีครับดูว่าจะ ผ่านได้ไม่ได้ครับเหนือธรณีเป็นการขึ้นวัดชั้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นมวย ซ้ายฝีมือครบเครื่องครับมาต่อยซ้ายดักแทงซ้ายหมัดศอกคมครับเก๋าเกมครับวันนี้ ดูฟอร์มหลังนะครับก็มีแพ้เพชรเอกเกียรติจำรูนครับแล้วก็ชนะเพชรเอกเกียรติจำรูนครับแล้วก็ชนะน็อกยก4เพชรอันดา
แกรน ทิกกี้วินเลย์ครับแม่ก็ล่าสุดนี่ก็ชนะคะแนนฟ้าลั่นปอเพชรไก่แก้ววันนั้นนี่ก็ถือว่าชนะไว้สวยงามครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับเรียกว่าจอมเก๋าครับเตะขาต่อยหมัดรุนแรงมากครับมา เรียกได้ว่าฝีมือจัดจ้านครับ วงในก็มีลูกปั้มรัดฟัดตี รัดล่างนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดเขาเลยครับแม่ก็ฟอร์มหลังๆนี่ก็มีชนะน็อก ยก2ทับหน้าหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับแล้วก็แพ้คะแนนสแกงามครับวันนั้นนี่ก็ถือว่าชกได้ สนุกนะครับแล้วก็มา ชนะสแกงามจิตเมืองนนท์ครับ วันนั้นนี่ก็ถือว่าดุเดือดมากๆครับที่อตกวันนั้นนี่ส่วนล่าสุดนี่ก็มีชนะรักเต็มร้อยสิทธิ์คุณมะครับคู่นี้นี่ ต้นๆนี่ต้องบอกว่าเจ้าบรรลือฤทธิ์นี่น่ากลัวครับเหนือธรณีต้องกลัวไว้ก่อนครับถ้าไม่กลัวนี่ก็มีโอกาสยางแตกได้นะครับแม้แต่เจ้าสแกงามครับเพื่อนร่วมค่ายนี่ก็โดนหนักๆโดนเน้นๆนี่ก็เดินแทบไม่ไปเหมือนกันครับคู่นี้นี่ผมยัง ชอบนะครับ ยังชอบไปที่เจ้าเหนือธรณีครับกัดฟันสู้หน่อยครับปลายๆนะครับแปลงปลายอาศัยช่วงชกนี่ดูดีกว่าครับฝีมือจัดจ้านเจ้าบรรลือฤทธิ์เดินเข้าหาแน่นอนครับเจ้าเหนือธรณีจังหวะฝีมือนี่ดักแทงดักฟันศอกต่อยหมัดนี่แกน่าจะเอาตัวรอดได้ครับวันนี้น่าจะขึ้นชั้นวัดชั้นเจ้าบรรลือฤทธิ์น่าจะผ่านครับคู่นี้ฟันธงไปที่เจ้าเหนือธรณีครับ ทัศนวิจารณ์ครับคู่แรกนี่ก็ชอบไปที่เจ้าหยกเพชรเดชเพชรสีทองครับจะชนะเจ้าเพชรแสนชัยพีเคแสนชัยครับคู่2เจ้าด่วน99นะครับสจต้งปาจีนจะชนะเพชรด่วนเป๋ช5พยัคฆ์ครับคู่3ครับเพชรสมบัติอประเสริฐจะชนะชัยชาญสิทธิ์แก้วประพลครับและคู่ที่4ครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์จะชนะบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชรชัยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจแก่ทีมงานด้วยนะครับและฝากติดตามด้วยนะครับวิเคราะห์มวยเด็ดฟันธงฟันธงนะครับมีทีเด็ด5ดาวให้ท่านแน่นอนครับทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับ